ในวรรณคดีไทย มีตัวละครสำคัญมากมายที่สะท้อนคุณธรรมอันล้ำลึกแต่หนึ่งในนั้นที่เป็นตัวอย่างของความเสียสละและความอดทนอย่างแท้จริงคือพระนางมัทรี พระนางมัทรี ทรงกำเนิดในราชวงศ์แห่งเมืองมัทราชพระบิดาทรงเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองนั้นพระนางทรงมีความงดงามทั้งกายและใจอีกทั้งเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมอันสูงส่ง เมื่อพระเวสสันดรทรงรับพระนางเป็นพระชายาทั้งสองทรงครองราชย์ด้วยความเมตตาและคุณธรรม พระนางมัทรีทรงเป็นแรงสนับสนุนสำคัญในทุกก้าวของพระเวสสันดรแต่เส้นทางแห่งธรรมนี้กลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อประชาชนไม่พอใจการบริจาคช้างปัจจัยนาคพระเวสสันดรและพระนางมัทรีต้องออกจากพระนครไปยังป่าหิมพานต์แต่แทนที่พระนางจะละทิ้งหน้าที่พระนางกลับเลือกที่จะติดตามพระเวสสันดรด้วยหัวใจอันเปี่ยมด้วยความเสียสละ